หลังจากเรา ลงหินกรวดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมากำลังจะ ผ่านอำเภอสว่างแดนดินนะครับ เพื่อเดินทางไปหนองบัวลำพู โอ้ตกแค่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ โอ้น้ำ โอ้เยอะมากเลยนะครับ ตามถนนตามข้างทาง นู่นเห็นไหมครับน้ำ โอ้โหเยอะมากเลย นี่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอำเภอสว่างแดนดินนะครับ หน้างานหินกรวดก็ตัดไปแล้ว เราก็เลยได้กลับ หนองบัวลำพูเพื่อเดินทางไปใส่หินที่ เมืองแถวเมืองเลย จังหวัดเลยนะครับ โอ้น้ำเยอะจริงๆครับ ไม่มีคนยกสะดุ้งให้ดูเลยนะครับ สงสัยข้าเจ้ากลัวเป็นไข้หวัดมากครับเนี่ย <laughs> ว่าตกตกแต่เมื่อวานนี่ครับ ยังไม่หยุดสักทีเลยนะครับ จากจังหวัดสกลนคร มาจนถึง อำเภอสว่าง ยังไม่มีคำว่าหยุดเลยนะครับ น้ำป่าไหลหลาก วันนี้เป็นวันหยุดของหลายหลายคนนะครับ วันอาทิตย์ เห็นไหมครับขนาดถนนก็ยังโล่งเลยนะครับ ครับบรรยากาศ โอ้เย็นสบาย ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ฝาก กดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ